แปด ปีนะฮะที่ลุงตู่ได้มาทำหน้าที่ในการบริหารบ้านเมืองนะครับ ปัญหาต่างๆก็เริ่มถูกแก้ไขกันไป อีกหนึ่งปัญหาที่เราจะพูดคุยกันครับพี่อีทในวันนี้
ค่ะ
เราไปเรื่องของสิ่งแวดล้อมสักนิดหนึ่งเรื่องของป่าไม้นะฮะ
อ่า
ปัญหาเรื่องของการบุกรุกป่าครับ เรื่องนี้แก้ไขอย่างไรยังไงฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยการบุกรุกป่าก็มีสองรูปแบบใหญ่ๆนะคะ
ครับ ครับ
รูปแบบที่หนึ่งก็คือผู้มีอภิสิทธิชนทั้งหลายบางครั้งก็เป็น
อืม
เศรษฐีบางครั้งก็เป็นข้าราชการผู้ใหญ่บางครั้งก็เป็นนักการเมือง
อืม ครับ ครับ
ก็เข้าไปบุกรุกป่านะโดยที่ไม่มีสิทธิ์ก็อาจจะมีการ
บุกรุกป่าอืม
เล่นแร่แปรธาตุจนต้องมีการออกเอกสารสิทธิ์กันนั่นก็รูปแบบหนึ่งนะคะ
อ๋อครับ
อีกรูปแบบหนึ่งนั้นก็คือพวกชาวบ้านนี่แหละหาที่ทำกินน่ะก็บุกรุกเข้าไปนะครับ
อือฮึ อืม
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็แก้ไข
ครับ
ปรากฏว่าสามารถได้ที่ดินคืนจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ
อ๋อ ครับ
ก็คือไปสำรวจตรวจสอบใครบ้างบุกรุกป่าใครบ้าง
อืม อืม
เอาที่สปก.
ครับ
มายึดครองอะไรต่างๆก็ปรากฏได้ที่ดินคืนมาเป็นอย่างมากนะครับ
อืม
ส่วนสำหรับชาวบ้านนั้นก็มีการไปตรวจสอบดูว่าใครบุกรุกป่าไหมใครเข้าไปในพื้นที่ที่ไม่ควรจะเข้าไปไหม
ครับ อืม
แต่ก็ปี้รู้ไหม
ครับ
สำหรับเรื่องของชาวบ้าน
อา ชาวบ้าน
ที่ทำมาหากินเนี่ยนะครับ
อา ครับ
มีการดูด้วยว่าชาวบ้านเหล่านั้นเนี่ย เขาทำมาหากินมานานแล้วหรือยัง
อ๋อ
เพราะไม่ได้หมายความว่าจะยึดคืนจนทั้งหมดนะ
ครับ อา
ถ้าเขามีชีวิตอยู่ที่นั่นทำมาหากินอยู่ที่นั่น
ครับ
เขาก็ทำให้คนกับป่าอยู่ด้วยกันได้
อืม
จึงมีการพัฒนาในสิ่งที่เรียกว่าป่าชุมชน
ป่าชุมชนตามมาอีก
อ่า ก็คือป่าชุมชนนี้ก็คือหมายความว่าพวกคุณอยู่กันมานะอ่าต่อไปนี้อยู่ในป่าให้เป็นนะ
อะฮะ อา ครับ
อย่าไปทำลายป่านะ
อืม
อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ไขที่ทำให้คนที่ยึดครองโดยที่ไม่มีสิทธิ์
อ๋อ คือนานมามากแล้วล่ะเออ
ทำผิดกฎหมาย ต้องเอาคืน
อ๋อ
ส่วนคนที่ทำมาหากินมาแล้วก็มีความจำเป็นต้องใช้ผืนดินนั้น
ครับ ก็โอเค
อ่ะก็จัดการอนุโลมไปแล้วก็มีการพัฒนาป่าชุมชนซึ่งอันนี้เนี่ยพูดถึง
อนุโลมกัน อืม ครับๆอืม
เรื่องที่ดินทำกินเนี่ยนะครับ มันก็ยังมีปัญหาอีกตรงที่ว่าอะไรรู้ไหมครับ
เป็นไงครับ?
เราบรรดาคนยากจนเนี่ยบางทีเขาก็เอาที่ดินไปจำนอง
อืม
การเอาที่ดินไปจำนองเนี่ย
อานี่แหละครับ ครับ
ก็อาจจะเจอในทุนเจ้าเล่ห์นะคะ
ครับอืม
ทำให้หนี้สินเพิ่มพูนขึ้น
ครับ
ปรากฏว่ารัฐบาลนี้ก็ใช้ศูนย์ดำรงธรรมนะคะ
อืม
ลงไปไกลเกลี่ยจนกระทั่งในที่สุดแล้วสามารถที่จะจัดการให้
ครับ
คนและคนยากคนจนนั้นได้ที่ดินคืนโอ้โห
ได้ที่ดิน ถือกับมีโฉนดไหมครับ?
ได้โฉนดกลับคืน
อ้อ
ดูข่าวในโทรทัศน์เนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยพลเอกประวิตรเนี่ยท่านก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีนะคะท่านก็ทำหน้าที่ไปคืนโฉนดโยนั่งกันยิ้มแย้มแจ่มใสน้ำตาไหลดีใจได้สมบัติคืน
ครับ ดีอกดีใจนะ ครับ อืม
นี่คือการแก้ปัญหาเรื่องที่ดินทั้งที่ดินทำกินทั้งการที่คนยึดเอาที่ดินป่าไปอะไรต่างๆนานานี่แหละค่ะ
ครับ อือฮึ ครับ ก็ได้มาพร้อมกันเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งเรื่องที่ถูกแก้ไขในการดูแลรัฐบาลนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบุกรุกป่านะครับ แล้วก็เรื่องของการไม่มีที่ดินทำกิน ก็ได้คืนไป เพราะว่าผมว่าการที่หนึ่งครอบครัวมีโฉนดที่ดินอะไรอย่างเงี้ยพี่อีทมันคือแบบ
คือมีความมั่นใจว่าจะมีที่ทำกินไงแล้วบางอย่างมันก็เป็นสมบัติตกทอดจากปู่ย่าตายายและจู่ๆนี่จะมาเจอเศรษฐีขี้โกงมาเอาไปเนี่ยนะคะ
มันคือแบบใช่ อะอืม ฮะ เนาะ ครับ
รัฐบาลนี้ก็จัดการไกล่เกลี่ยจนกระทั่งคนยากคนจนได้โฉนดกลับคืนนะคะ
อืม ครับ นะฮะ อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ที่ทำมาแต่ว่าเอ่อหลายคนอาจจะแบบ คือไม่ไม่รู้ไม่เห็น เพราะว่าคือก็เป็นเป็นการเฉพาะ
นี่คือผลงานผลงานของการแก้ปัญหาเลยล่ะค่ะ
นี่ผลงานนะ แต่หลายคนบอกไม่มีเนาะ
โอ้แล้วลงไปที่รากหญ้านะคะอืม
นี่แหละนะครับ เอาล่ะ วันนี้เวลาหมด เดี๋ยวเรามาต่อนะฮะครั้งหน้าว่าจะมีเรื่องราวอะไรที่แก้ไขปัญหากันอีกเนี่ยเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าครับ